เยี่ยมมาก ตอนนี้กู้เจากับหลวนฮันซิงกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่บนเตียงแล้ว ฉันก็ขอให้เราสองคนสมปรารถนาด้วยเช่นกัน ไม่อยากเชื่อว่าของแบบนี้ก็มีของปลอมด้วยหลวนฮันซิงไม่ว่าเธอพูดยังไง ขอแค่ฮั่วเฉินเข้าใจว่าเป็นครั้งแรกของฉันก็พอ สำเร็จ ฮั่วเฉิน คุณเป็นของฉันแล้ว โอ๊ะ ใครอะปวดหัวมาก อย่ามาแตะต้องฉัน บอกมาให้ส่งแกมา
นายเบาหน่อย ผมเอง ดูท่าทางคุณนายก็ถูกวางยาเสน่ห์แล้วเหมือนกันนะ
อ้าว คุณสามีเองเหรอคะ คุณก็ถูกวางยาด้วยเหรอ
ไม่ใช่แค่ถูกวางยาแต่ฤทธิ์ยาแรงมากเลยด้วย
งั้นก็ดื่มน้ำร้อนเยอะ
คุณนายไว้ใจผมมากขนาดนั้นเลยนะ
ๆ สามีตัวเองจะมีอะไรไม่น่าไว้ใจล่ะคะ
คุณนาย หืม ปัง
ฮั่วเฉิน นายทำอะไร
เธอนอนอยู่ต่อหน้าฉันอย่างไม่ต้องกังวลอะไรเลย เธอเชื่อใจฉันมากขนาดนี้ ฉันเกือบจะ ที่แท้กันอยู่ต่อหน้าผู้หญิงที่ตัวเองชอบ มันทำให้สมรรถภาพการบังคับตนแย่มากถึงขั้นนั้นเลย ไปสืบมาให้ฉันนะ ช่วงนี้ใครซื้อขายยาเสน่ห์ในเมืองหลวงบ้าง ฉันต้องการเห็นบัญชีรายชื่อพรุ่งนี้เช้า รับทราบ คุณนายคงยังไม่ตื่นนะ ดื่มน้ำร้อนก่อน เฮ้ย ฮั่วเฉินควบคุมตัวเองหน่อยสิ